สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนมื้อนี้ย่าน่ะก็มาอัปเดตเบิ่งงัวอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ นี่คือฟาร์มงัวของหลานไส้หมอเนาะค่ะหมออามเนาะค่ะพี่น้อง นี่พอดีเพิ่นออกเพิ่นคลอดลูกมามื้อนี้นะจ๊ะอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง สองตัวนี้กำลังท้องตัวนี้กำลังท้องอยู่จ้ะ นี่แหละค่ะ ถ้าพี่พาน้องมาเบิ่งผู้ใดคิดอยากเลี้ยงหรือว่าเกษตรกรเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ ประมาณ10 กว่าตัวนี่ละจ้าอันนี้เป็นของหลานเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจงัวงามมาบ้านน้องเคียนนะคะได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งสนใจสอบถามได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องว่าการเลี้ยงงัวเป็นยังไงการปลูกหญ้าเป็นยังไงเนาะจ้า เนี่ย10 กว่าตัวพี่น้องอันนี้เป็นฟาร์มงัวของอ้ายเนาะค่ะ หลานไส้หมออามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนั้นเพิ่นออกเมื่อคืนนี่เพิ่นคลอดเมื่อคืนนี่จ้ะลักออกพี่น้อง น้องบ่ทันออกอยู่พี่น้อง เนี่ยค่ะ พอดีนะคะพี่น้องเนาะกำลัง ไปเบิ่งตัวเพิ่นคลอดเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ คลอดเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตอนแรกบ่ทันได้คลอดเนาะค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นลักคลอดออกเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยออกคลอดเองเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะตัวเมียเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องบ่ทันออกอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ค่ะออกตัวเมีย ตัวเมียแพ้พี่น้อง มันหยาไหม ไม่ยาหลับวะ
มันเป็นฝุ่น มันเป็นโรคเขาตรวจมันบ่ตาย
อืม ค่ะ คลิปนี้ยายนัดฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ มาอัปเดตเบิ่งงัวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาเจ้าซุมื้อนี้เขาเจ้าหันมาเฮ็ดเกษตร เกษตรกรเลี้ยงไฮ่เลี้ยงงัวไรนาสุผสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจทุกมื้อนี้เฮ็ดหยังก็บ่สู้เฮามาเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย